สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับ unboxing ตัว Far Cry หก Collector Edition นะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นของเวอร์ชันของ PS5 นะครับ ก็จริงๆแล้ว กล่องตอนแรกสุดเนี่ยมันจะมีแบบกล่องข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกล่องส่งเป็นพัสดุนี่แหละ พอเปิดในกล่องนั้นมาปุ๊บก็คือจะเจอเป็นแบบนี้เลยก็คือเป็นถุงนี้หุ้มนะครับ แล้วก็ มีโบชัวที่ที่ spoil ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงกันทีหลังนะครับ ก็คือดูข้างในไปเลย แล้วก็ข้างส่วนที่แยกออกจากชาวบ้านก็คือตัว Far Cry แผ่นเกมนะครับ ของผมก็เป็นเวอร์ชัน PS5 ถ้าซื้อซื้อ Collector เนี่ยจะได้เป็น Ultimate Edition นะครับ ตรงฉลากของเวอร์ชันของไทยเนี่ยก็ จะติดฉลากว่ารองรับภาษาไทยเนาะแล้วก็ ลิขสิทธิ์ของ เอ็น จี ไอ เอ็น นะครับ แล้วก็เรามาดูแผ่นเกมเกมกล่องเกมนิดหน่อย ด้านหลังก็จะเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ อืมอืม ก็ไม่ใช่ภาษาไทยเนาะแล้วก็ มีบอกชุดอะไรบ้าง มี season pass เนี่ยแถมให้อะไรนั่นนี่นะครับ อ๋อแล้วก็ เออ ตรงภาษาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็น มีภาษาไทยเนาะแต่อย่างที่รู้ๆกันแหละมันก็คือมีภาษาไทยในเกมจริงๆ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องที่เขาทำลวดลายเหมือนแบบเป็น กล่อง กล่องเก่าๆอย่างเงี้ย ครับเป็นกล่องเก่าๆแต่ว่ามันเป็นแค่ลวดลายนะเป็น texture เฉยๆตรงนี้เป็นผิวมันเลยนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรข้างในไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาเป็นกล่องตัว Collector Edition กล่องนี้จะเป็นกล่องที่ทำให้เวอร์ชันนี้มันแตกต่างกับ เวอร์ชัน Ultimate นะครับก็คือมันจะเป็น มันไม่ได้มีแค่ปืนนี่นะมันมีแบบอย่างอื่นๆด้วยนะครับ ตรงข้างกล่องก็ จะเป็นลายเนี่ยลวดลายเหมือนคือดีไซน์ของ Far Cry หกมันจะเป็นแบบเหมือนกล่องเก่าๆก็มีสัญลักษณ์ต่างๆนี่นะครับ อืม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันเลยนะครับ ก็ข้างในกล่องนะครับชั้นแรกสุดเนี่ยจะเป็น อ่าอันนี้เป็น Digi in Soundtrack นะครับเป็นแผ่น Soundtrack ข้างในก็เป็นแผ่นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรายชื่อเพลง ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับของ Libertad แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะเป็นสติกเกอร์ อันนี้เป็นกล่องเหล็กนะครับ Far Cry หก เป็นกล่องเหล็ก ตรงนี้ในเมืองนอกเนี่ยถ้าเป็นแบบ Collector ของ พี ซี ก็จะได้กล่องนี้เหมือนกัน แต่เกมเป็น digital code นะครับ อันนี้เป็นแผนที่ของตัวยาร่านะครับ เป็นแผนที่แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบเหมือนโปสเตอร์โฆษณาประเทศไงครับว่า เอ้ย ประเทศยาร่าว่าแบบ เป็นแหล่งน่าเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับ ขอไม่แกะดูแล้วกันนะ อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับ อีตัวหมานี่ ชอริโซ่เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าเป็นคนที่ pre-order ของไทยจะได้เหมือนกันนะ เอ่อ คนที่ซื้อ อ่า โกกับแผ่นธรรมดาที่เป็นยาร่า Edition จะได้อันนี้ ถ้าซื้อ Ultimate จะได้กล่องเหล็กเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นสมุดภาพนะครับ ปกก็แบบเป็นปกมันอย่างดี แล้วก็ทำลายเป็นลายไม้เก่าๆเนาะ นี่เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ เป็นคู่มือประกอบนะครับ เป็นคู่มือประกอบปืนว่า เออ มันประกอบยังไงบ้าง คืออันนี้เป็นแผ่นแนะนำเนาะ จะเห็นได้ว่ามีภาษาไทยด้วยนะครับ ตามนี้ก็ ถ้าใครสนใจก็ไปหยุดอ่านนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรก็เป็นภาษาอื่นเฉยๆนะครับ เป็นคำเตือนผมพูดผิดเมื่อกี้เป็นคำเตือน อันนี้คือเป็นแบบแผนผังประกอบว่าประกอบยังไงบ้างนะครับ คือมีประกอบแค่นี้ ไม่มีขั้นตอนใดๆ แล้วก็อันนี้เป็นวิธีใช้ ด้านหลังเป็น Far Cry ทีนี้มาดูชั้นถัดไป ชั้นถัดไปจะเป็นปืน คือจะเห็นว่าไอ้กล่องเนี่ย มันเป็นชิ้นส่วนแบบแยกกันหมดเลย ปืนนี้มันไม่ได้มาในรูปแบบโฟนะครับ หมายถึงว่าประกอบมาให้อะไรเงี้ย เป็นชิ้นส่วนแยกกันหมด ตรงนี้ชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็จะเป็นแบบกระดาษ พอเปิดออกมาก็จะเป็นปืนชิ้นส่วนที่เหลือนะครับ จะเห็นได้ว่าปืนมันมีฐานตั้งด้วยเนาะ โอ้แกะยาก ก็ก็คงเห็นแล้วเนาะ เอาไปเป็นที่ตั้งปืนคือผมยังไม่ได้ประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จแล้วก็ ค่อยมารีวิวอะไรกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าถ้า มีโอกาสนะ แต่ว่าอันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือนให้ดูเบื้องต้นนะครับ ว่าแบบมันมีประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะ เรามาดูข้อมูลสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประกอบด้วยกล่องเนาะ แล้วก็แผ่นเกมใช่ แล้วก็สมุดภาพ ก็สติกเกอร์นะครับ ตามนี้ ก็ปืนที่เป็นตัวตัวโชว์หลัก วิธีประกอบ แผ่นซาวด์แทร็ก กล่องเหล็ก คู่มือแล้วก็อีแผ่นโบชัวของยาร่า แล้วก็ อ่า ที่ห้อยคอ เอที่ห้อยพวงกุญแจมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองซื้อ อ่า ลองไปหาซื้อกันได้ ของไทยเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันที่มีเนี่ย ตัว Collector มันจะมี PS สี่ PS ห้า แล้วก็ของ Xbox อืมนะครับสามสามอัน แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อได้ไหมนะครับหมายถึงมือหนึ่งนะ แต่ว่า มันน่าจะมีของ resale แน่ๆอยู่ละ ของมือสองหรือของ resale อะไรเงี้ยก็ลอง ไปหาดูแล้วกันนะครับ แต่ของ พี ซี นี่ผมไม่แน่ใจจริงๆว่า เขาเอาเข้ามาไหม เพราะว่าตามจากที่ตอนแรกที่ผมตามหาซื้อนี่มัน หาไม่ได้เลยอะของ พี ซี ไม่เห็นมีใครแบบเอามาโพสต์ขาย ไปถึงร้านค้าด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ